ชาวเน็ตมีเพ้อบอกนางเอกคนนี้ทำบุญด้วยอะไรทำไมสะดุดตามาก กำลังมีผลงานละครเรื่องพิศวาสฆาตเกมออกอากาศอยู่ในตอนนี้ทางช่อง 3 สำหรับ นางเอกดาวรุ่งลูกรักบรรจงปั้นของช่อง อย่างจีน่า ญีนาซาลาส ซึ่งเรื่องนี้จีน่าได้ประชันบทบาทเป็นครั้งแรกกับเจมส์จิรายุพระเอกเบอร์ต้นๆของช่อง 3 ซะด้วย ซึ่งนับตั้งแต่ละครออกอากาศทั้งมากระแสตอบรับและเรตติ้งก็ถือว่าไปได้สวยทีเดียว โดยในส่วนของจีน่านั้นแฟนๆก็ออกปากชมว่าพัฒนาฝีมือการแสดงได้ดี เล่นกับนักแสดงมากฝีมือและประสบการณ์หลายๆคนก็ไม่จมและไม่โดนกลบ ที่สำคัญความสวยก็โดดเด่นไม่เบาถึงขั้นที่ชาวเน็ตรายหนึ่งไปตั้งกระทู้ชมว่า ทำบุญด้วยอะไรหรือทำไมสวยสะดุดตามาก เรียกว่าพิศวาสฆาตเกม คือละครตัดสายสะดือแจ้งเกิดเต็มตัวให้จีน่าอย่างแท้จริง หลังผ่านงานละครมาหลายเรื่องแต่ยังไม่สามารถดังเสน่ห์ทางการแสดงออกมาได้อย่างเต็มที่ โดยสำหรับจีน่า ญีนาซาลาสปัจจุบันอายุ 22 ปีเป็นลูกครึ่งไทยคิวบาเริ่มต้นงานในวงการบันเทิงจากบท หม่อมเจ้าหญิงรัตนาวดีในละครเรื่องรัตนาวดีทาง PPTV ก่อนมาเซ็นสัญญากับทางช่อง 3 มีผลงานการแสดงเด่นๆ เช่นดวงใจในไฟหนาว ทีใครทีมัน บาปอยุติธรรม พิศวาสฆาตเกม และกำลังถ่ายทำละครเรื่องดวงใจเทวพรหมตอนละออจันทร์คู่กับกลัฟคณาวุฒิ